ครับ ครับสวัสดีครับผมณรงค์วิทย์ธรรมชมพูเลิศครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ตำบลแม่นาเรือ แล้วก็เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนปลูกพืชสมุนไพรครับ ระยะเวลาก็เกือบ2 ปีแล้วฮะ2 ปีช่วงประมาณก็ปลายปีเริ่มต้นคือปลายปี61นะฮะเริ่มต้นนะครับก็นักท่องเที่ยวไม่ได้เข้ามานะครับก็เป็นปัญหาที่เรากำลังขบคิดกันอยู่ว่าจะหาแนวทางแก้ไขแบบไหน ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเราขายไม่ได้ ขายได้น้อยมากนะครับเพราะว่า ปกติแล้วเราจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยกลับมาเที่ยวที่บ้านเรานะฮะแล้วก็เราจะมีวิธีการแนะนำแล้วก็เราสามารถที่จะชงแล้วก็เขาจะซื้อกลับไปนะฮะเป็นลักษณะของคุณต้องมาถึงที่ถึงจะได้ลิ้มรสในเรื่องของรสชาติตัวนี้นะฮะและต่อมาเราก็ปรับปรุงไปขายที่ตลาดนัดตอนนี้ตลาดนัดก็เริ่มปิดนะ ก็แต่ละคนก็มีภาระนะฮะแล้วก็ประสบปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายและทุกวันนี้ก็ได้รับผลกระทบทุกครัวเรือนนะฮะก็เป็นช่องทางหนึ่งที่อยากจะให้ สมาชิกรอดพ้นจากวิกฤตนี้ก็ผมก็เห็นนะครับในการนำเสนอในกลุ่ม ในเรื่องของข่าวสารตัวนี้ก็เลยหยิบยกขึ้นมาปรึกษาหารือกับกลุ่มว่าเราควรจะเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ครับ ถ้าตอนนี้ก็ถือว่าก่อนที่เราจะก้าวผ่านก็เหมือนว่าโควิดนะ ได้ทำให้เรามีสติขึ้นนะครับในการที่จะเราเตรียมตัวในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะฮะแล้วก็เป็นเงินหลักประกันสำหรับกลุ่มนะฮะว่าอย่างน้อยพี่น้องที่จะคิดอะไรในอนาคตก็สามารถที่จะนำเงินส่วนนี้ไปต่อยอดได้ผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีครับที่จะก้าวผ่านวิกฤตตัวนี้ได้